คลิปนี้มีน้ำตานะคะ น้ำตาใคร น้ำตาแม่มดเองค่ะ ก่อนอัดคลิปมีแบบ ได้ละลายพลังงานลบออกไปเยอะมาก ก็ ยินดีต้อนรับนะคะ จันทราสวัสดีค่ะทุกคน เหล่าลูกๆของแม่มดทั้งหลาย หลายคนเคยถามแม่มดว่า เราจะรักใครคนหนึ่งแบบไร้เงื่อนไขได้อย่างไร ในเมื่อความเจ็บปวดจากการแยกจากมันชัดเจนขนาดนี้ คำตอบที่แม่มดเพิ่งตื่นรู้คือ การรักแบบไร้เงื่อนไข ไม่ใช่การยอมให้เขาทำร้าย และไม่ใช่การนั่งรอด้วยความทุกข์เพื่อให้เขาเห็นค่า แต่มันคือส่งอิสระให้กับดวงวิญญาณของเราทั้งคู่ค่ะ คุณจะรักเขาแบบไร้เงื่อนไขได้ ก็ต่อเมื่อคุณ รักตัวเองจนเต็มล้นเสียก่อน พิมพ์ให้แม่มดหน่อยนะคะ คนที่กำลังฟังอยู่ว่า ฉันรักตัวเองจนเต็มล้น พิมพ์ลงไปเลยค่ะ confirm พลังงานนี้ให้กับจักรวาลนะคะ เมื่อคุณรักตัวเองมากพอ คุณจะเลิกคาดหวังว่าเขาต้องมาทำอะไรให้คุณมีความสุข และนั่นล่ะค่ะ คือจุดเริ่มต้นของคนที่รักแท้จริง รักไร้เงื่อนไขคือการมองเห็นเขาด้วยสายตาของ Higher Self มองเห็นดวงวิญญาณของเขา ที่กำลังเรียนรู้บทเรียนของตัวเอง เหมือนที่คุณกำลังเรียนรู้ว่าคุณรักเขา เพราะเขาคือส่วนหนึ่งของดวงวิญญาณของคุณ และดวงวิญญาณที่เต็มเปี่ยมย่อมไม่ร้องขออะไรจากใครอีก เมื่อคุณเข้าถึงสภาวะนี้ได้ แรงสั่นสะเทือนของคุณจะเปลี่ยนจากการวิ่งไล่ตามเป็นการหลอมรวม นั่นคือเวลาที่ภารกิจคู่จะเริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง วันนี้แม่มดจะพาคุณเปิดไพ่พลังงานนะคะ มาเช็คกันว่า คุณจะรักเขาแบบไร้เงื่อนไขได้อย่างไร ไพ่ที่เปิดได้3ใบนะคะ Queen of Swords The Magician แล้วก็ Two of Pentacles ไพ่ใบที่1คือ Queen of Swords รักแบบมีขอบเขต การรักแบบไร้เงื่อนไขไม่ใช่การยอมทุกอย่าง แต่คือรักเขาโดยไม่หลอกตัวเอง พูดความจริงกับตัวเองก่อน ไม่ลดคุณค่า ไม่ยอมเจ็บซ้ำ รักด้วยสติไม่ใช่อารมณ์ล้วนๆ คุณรักเขาได้เมื่อคุณเคารพตัวเองก่อน ไพ่ใบที่2คือ The Magician นักมายากลนะคะ รักจากการเลือกค่ะ รักจากพลังของการเลือก ไพ่ใบนี้บอกว่าการรักแบบไร้เงื่อนไขคือการเลือกพลังไม่ใช่เลือกจากความขาด การเลือกรักไม่ใช่เพราะกลัวเสียเขา เลือกรักเพราะคุณเต็มอยู่แล้ว ไม่ต้องรอให้เขามาเติมค่ะ แต่แบ่งปันจากสิ่งที่คุณมี คุณรักเขาได้เมื่อคุณไม่ต้องการเขาเพื่ออยู่รอด ไพ่ใบที่ 3 ของเราคือ Two of Pentacles รักแบบยืดหยุ่นแต่ไม่เสียศูนย์ นี่คือหัวใจของรักไร้เงื่อนไขใน 3D Dimension หรือว่าในโลกมนุษย์ของเรา เข้าใจว่าเขายังไม่นิ่ง ยอมรับจังหวะขึ้นลงของเขา แต่คุณไม่หยุดชีวิตตัวเองเพื่อรอ คุณรักเขา เมื่อคุณไม่เอาชีวิตไปแขวนไว้กับเขา สรุปพลังงานแบบให้เข้าใจง่ายๆนะคะ คุณรักเขาแบบไร้เงื่อนไขได้ก็ต่อเมื่อ คุณชัดเจนกับตัวเอง คุณเติมเต็มตัวเองจากข้างใน คุณยืดหยุ่นแต่ไม่ละทิ้งคุณค่า และนี่คือพลังรักแบบ Twin Flame ต้องการจริงๆ ไม่ใช่รักแบบที่ต้องวิ่งไล่ แต่เป็นรักที่ยืนอยู่ตรงนี้อย่างมั่นคงค่ะ และก่อนที่คุณจะฟังคำยืนยันเหล่านี้ ขอให้คุณค่อยๆวางทุกความคาดหวังลงก่อน ไม่ต้องพยายามรักให้ถูก ไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร และไม่ต้องรีบหาคำตอบใดๆ ในช่วงเวลานี้คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย แค่อนุญาตให้หัวใจได้พัก และเปิดพื้นที่ให้ความรักไหลเข้ามาอย่างอ่อนโยน ถ้าระหว่างการฟังมีความรู้สึกบางอย่างผุดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความคิดถึง หรือแม้แต่ความเจ็บ ขอให้คุณรับรู้มันได้โดยไม่ต้องตัดสินนะคะ เพราะความรักแบบไร้เงื่อนไข เริ่มต้นจากการยอมรับทุกส่วนของตัวเราเอง ตอนนี้ขอให้คุณหายใจลึกๆ และปล่อยให้คำพูดที่จะได้ยินเหล่านี้ พาคุณกลับไปสู่ความรักที่แท้จริง ภายในจิตใจของคุณก่อนค่ะ ฉันรักอย่างอิสระโดยไม่ยึดติดและไม่บีบคั้น ฉันยอมรับตัวเองและผู้อื่นในแบบที่เราเป็น ฉันรักโดยไม่คาดหวังการตอบแทน ฉันเลือกความรักที่มาจากความเติมเต็มไม่ใช่ความขาด ฉันปล่อยให้ความรักไหลไปตามจังหวะที่เหมาะสม ฉันไว้วางใจเส้นทางของความรักและจักรวาล ฉันไม่พยายามควบคุมหัวใจใครรวมถึงของตัวเองด้วย ฉันรักโดยไม่ละทิ้งคุณค่าในตัวฉัน ฉันให้ความรักโดยไม่ต้องแลกกับความเจ็บปวด ฉันอนุญาตให้ความรักเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกฝ่าย ฉันรักด้วยสติและความเข้าใจ ความเมตตา ฉันปล่อยอดีตที่เคยทำให้ฉันกลัวการรัก ฉันเปิดใจรับความรักในรูปแบบที่บริสุทธิ์ ฉันยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบด้วยหัวใจที่อ่อนโยน ฉันรักโดยไม่เร่งไม่รั้งและไม่ผลักไส ฉันเชื่อว่าความรักที่แท้จริงไม่ต้องฝืน ฉันให้พื้นที่การเติบโตของกันและกัน ฉันรักโดยไม่ต้องสูญเสียตัวตนของฉัน ฉันเลือกความสงบมากกว่าความดราม่า ฉันคือความรักและความรักไหลผ่านฉันอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันรักอย่างอิสระโดยไม่ยึดติดและไม่บีบคั้น ฉันยอมรับตัวเองและผู้อื่นในแบบที่เราเป็น ฉันรักโดยไม่คาดหวังการตอบแทน ฉันเลือกความรักที่มาจากความเติมเต็มไม่ใช่ความขาด ฉันปล่อยให้ความรักไหลไปตามจังหวะที่เหมาะสม ฉันไว้วางใจเส้นทางของความรักและจักรวาล ฉันไม่พยายามควบคุมหัวใจใครรวมถึงของตัวเองด้วย ฉันรักโดยไม่ละทิ้งคุณค่าในตัวฉัน ฉันให้ความรักโดยไม่ต้องแลกกับความเจ็บปวด ฉันอนุญาตให้ความรักเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกฝ่าย ฉันรักด้วยสติและความเข้าใจ ความเมตตา ฉันปล่อยอดีตที่เคยทำให้ฉันกลัวการรัก ฉันเปิดใจรับความรักในรูปแบบที่บริสุทธิ์ ฉันยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบด้วยหัวใจที่อ่อนโยน ฉันรักโดยไม่เร่งไม่รั้งและไม่ผลักไส ฉันเชื่อว่าความรักที่แท้จริงไม่ต้องฝืน ฉันให้พื้นที่การเติบโตของกันและกัน ฉันรักโดยไม่ต้องสูญเสียตัวตนของฉัน ฉันเลือกความสงบมากกว่าความดราม่า ฉันคือความรักและความรักไหลผ่านฉันอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันรักอย่างอิสระโดยไม่ยึดติดและไม่บีบคั้น ฉันยอมรับตัวเองและผู้อื่นในแบบที่เราเป็น ฉันรักโดยไม่คาดหวังการตอบแทน ฉันเลือกความรักที่มาจากความเติมเต็มไม่ใช่ความขาด ฉันปล่อยให้ความรักไหลไปตามจังหวะที่เหมาะสม ฉันไว้วางใจเส้นทางของความรักและจักรวาล ฉันไม่พยายามควบคุมหัวใจใครรวมถึงของตัวเองด้วย ฉันรักโดยไม่ละทิ้งคุณค่าในตัวฉัน ฉันให้ความรักโดยไม่ต้องแลกกับความเจ็บปวด ฉันอนุญาตให้ความรักเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกฝ่าย ฉันรักด้วยสติและความเข้าใจ ความเมตตา ฉันปล่อยอดีตที่เคยทำให้ฉันกลัวการรัก ฉันเปิดใจรับความรักในรูปแบบที่บริสุทธิ์ ฉันยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบด้วยหัวใจที่อ่อนโยน ฉันรักโดยไม่เร่งไม่รั้งและไม่ผลักไส ฉันเชื่อว่าความรักที่แท้จริงไม่ต้องฝืน ฉันให้พื้นที่การเติบโตของกันและกัน ฉันรักโดยไม่ต้องสูญเสียตัวตนของฉัน ฉันเลือกความสงบมากกว่าความดราม่า ฉันคือความรักและความรักไหลผ่านฉันอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันรักอย่างอิสระโดยไม่ยึดติดและไม่บีบคั้น ฉันยอมรับตัวเองและผู้อื่นในแบบที่เราเป็น ฉันรักโดยไม่คาดหวังการตอบแทน ฉันเลือกความรักที่มาจากความเติมเต็มไม่ใช่ความขาด ฉันปล่อยให้ความรักไหลไปตามจังหวะที่เหมาะสม ฉันไว้วางใจเส้นทางของความรักและจักรวาล ฉันไม่พยายามควบคุมหัวใจใครรวมถึงของตัวเองด้วย ฉันรักโดยไม่ละทิ้งคุณค่าในตัวฉัน ฉันให้ความรักโดยไม่ต้องแลกกับความเจ็บปวด ฉันอนุญาตให้ความรักเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกฝ่าย ฉันรักด้วยสติและความเข้าใจ ความเมตตา ฉันปล่อยอดีตที่เคยทำให้ฉันกลัวการรัก ฉันเปิดใจรับความรักในรูปแบบที่บริสุทธิ์ ฉันยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบด้วยหัวใจที่อ่อนโยน ฉันรักโดยไม่เร่งไม่รั้งและไม่ผลักไส ฉันเชื่อว่าความรักที่แท้จริงไม่ต้องฝืน ฉันให้พื้นที่การเติบโตของกันและกัน ฉันรักโดยไม่ต้องสูญเสียตัวตนของฉัน ฉันเลือกความสงบมากกว่าความดราม่า ฉันคือความรักและความรักไหลผ่านฉันอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันรักอย่างอิสระโดยไม่ยึดติดและไม่บีบคั้น ฉันยอมรับตัวเองและผู้อื่นในแบบที่เราเป็น ฉันรักโดยไม่คาดหวังการตอบแทน ฉันเลือกความรักที่มาจากความเติมเต็มไม่ใช่ความขาด ฉันปล่อยให้ความรักไหลไปตามจังหวะที่เหมาะสม ฉันไว้วางใจเส้นทางของความรักและจักรวาล ฉันไม่พยายามควบคุมหัวใจใครรวมถึงของตัวเองด้วย ฉันรักโดยไม่ละทิ้งคุณค่าในตัวฉัน ฉันให้ความรักโดยไม่ต้องแลกกับความเจ็บปวด ฉันอนุญาตให้ความรักเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกฝ่าย ฉันรักด้วยสติและความเข้าใจ ความเมตตา ฉันปล่อยอดีตที่เคยทำให้ฉันกลัวการรัก ฉันเปิดใจรับความรักในรูปแบบที่บริสุทธิ์ ฉันยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบด้วยหัวใจที่อ่อนโยน ฉันรักโดยไม่เร่งไม่รั้งและไม่ผลักไส ฉันเชื่อว่าความรักที่แท้จริงไม่ต้องฝืน ฉันให้พื้นที่การเติบโตของกันและกัน ฉันรักโดยไม่ต้องสูญเสียตัวตนของฉัน ฉันเลือกความสงบมากกว่าความดราม่า ฉันคือความรักและความรักไหลผ่านฉันอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันรักอย่างอิสระโดยไม่ยึดติดและไม่บีบคั้น ฉันยอมรับตัวเองและผู้อื่นในแบบที่เราเป็น ฉันรักโดยไม่คาดหวังการตอบแทน ฉันเลือกความรักที่มาจากความเติมเต็มไม่ใช่ความขาด ฉันปล่อยให้ความรักไหลไปตามจังหวะที่เหมาะสม ฉันไว้วางใจเส้นทางของความรักและจักรวาล ฉันไม่พยายามควบคุมหัวใจใครรวมถึงของตัวเองด้วย ฉันรักโดยไม่ละทิ้งคุณค่าในตัวฉัน ฉันให้ความรักโดยไม่ต้องแลกกับความเจ็บปวด ฉันอนุญาตให้ความรักเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกฝ่าย ฉันรักด้วยสติและความเข้าใจ ความเมตตา ฉันปล่อยอดีตที่เคยทำให้ฉันกลัวการรัก ฉันเปิดใจรับความรักในรูปแบบที่บริสุทธิ์ ฉันยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบด้วยหัวใจที่อ่อนโยน ฉันรักโดยไม่เร่งไม่รั้งและไม่ผลักไส ฉันเชื่อว่าความรักที่แท้จริงไม่ต้องฝืน ฉันให้พื้นที่การเติบโตของกันและกัน ฉันรักโดยไม่ต้องสูญเสียตัวตนของฉัน ฉันเลือกความสงบมากกว่าความดราม่า ฉันคือความรักและความรักไหลผ่านฉันอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันรักอย่างอิสระโดยไม่ยึดติดและไม่บีบคั้น ฉันยอมรับตัวเองและผู้อื่นในแบบที่เราเป็น ฉันรักโดยไม่คาดหวังการตอบแทน ฉันเลือกความรักที่มาจากความเติมเต็มไม่ใช่ความขาด ฉันปล่อยให้ความรักไหลไปตามจังหวะที่เหมาะสม ฉันไว้วางใจเส้นทางของความรักและจักรวาล ฉันไม่พยายามควบคุมหัวใจใครรวมถึงของตัวเองด้วย ฉันรักโดยไม่ละทิ้งคุณค่าในตัวฉัน ฉันให้ความรักโดยไม่ต้องแลกกับความเจ็บปวด ฉันอนุญาตให้ความรักเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกฝ่าย ฉันรักด้วยสติและความเข้าใจ ความเมตตา ฉันปล่อยอดีตที่เคยทำให้ฉันกลัวการรัก ฉันเปิดใจรับความรักในรูปแบบที่บริสุทธิ์ ฉันยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบด้วยหัวใจที่อ่อนโยน ฉันรักโดยไม่เร่งไม่รั้งและไม่ผลักไส ฉันเชื่อว่าความรักที่แท้จริงไม่ต้องฝืน ฉันให้พื้นที่การเติบโตของกันและกัน ฉันรักโดยไม่ต้องสูญเสียตัวตนของฉัน ฉันเลือกความสงบมากกว่าความดราม่า ฉันคือความรักและความรักไหลผ่านฉันอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันรักอย่างอิสระโดยไม่ยึดติดและไม่บีบคั้น ฉันยอมรับตัวเองและผู้อื่นในแบบที่เราเป็น ฉันรักโดยไม่คาดหวังการตอบแทน ฉันเลือกความรักที่มาจากความเติมเต็มไม่ใช่ความขาด ฉันปล่อยให้ความรักไหลไปตามจังหวะที่เหมาะสม ฉันไว้วางใจเส้นทางของความรักและจักรวาล ฉันไม่พยายามควบคุมหัวใจใครรวมถึงของตัวเองด้วย ฉันรักโดยไม่ละทิ้งคุณค่าในตัวฉัน ฉันให้ความรักโดยไม่ต้องแลกกับความเจ็บปวด ฉันอนุญาตให้ความรักเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกฝ่าย ฉันรักด้วยสติและความเข้าใจ ความเมตตา ฉันปล่อยอดีตที่เคยทำให้ฉันกลัวการรัก ฉันเปิดใจรับความรักในรูปแบบที่บริสุทธิ์ ฉันยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบด้วยหัวใจที่อ่อนโยน ฉันรักโดยไม่เร่งไม่รั้งและไม่ผลักไส ฉันเชื่อว่าความรักที่แท้จริงไม่ต้องฝืน ฉันให้พื้นที่การเติบโตของกันและกัน ฉันรักโดยไม่ต้องสูญเสียตัวตนของฉัน ฉันเลือกความสงบมากกว่าความดราม่า ฉันคือความรักและความรักไหลผ่านฉันอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันรักอย่างอิสระโดยไม่ยึดติดและไม่บีบคั้น ฉันยอมรับตัวเองและผู้อื่นในแบบที่เราเป็น ฉันรักโดยไม่คาดหวังการตอบแทน ฉันเลือกความรักที่มาจากความเติมเต็มไม่ใช่ความขาด ฉันปล่อยให้ความรักไหลไปตามจังหวะที่เหมาะสม ฉันไว้วางใจเส้นทางของความรักและจักรวาล ฉันไม่พยายามควบคุมหัวใจใครรวมถึงของตัวเองด้วย ฉันรักโดยไม่ละทิ้งคุณค่าในตัวฉัน ฉันให้ความรักโดยไม่ต้องแลกกับความเจ็บปวด ฉันอนุญาตให้ความรักเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกฝ่าย ฉันรักด้วยสติและความเข้าใจ ความเมตตา ฉันปล่อยอดีตที่เคยทำให้ฉันกลัวการรัก ฉันเปิดใจรับความรักในรูปแบบที่บริสุทธิ์ ฉันยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบด้วยหัวใจที่อ่อนโยน ฉันรักโดยไม่เร่งไม่รั้งและไม่ผลักไส ฉันเชื่อว่าความรักที่แท้จริงไม่ต้องฝืน ฉันให้พื้นที่การเติบโตของกันและกัน ฉันรักโดยไม่ต้องสูญเสียตัวตนของฉัน ฉันเลือกความสงบมากกว่าความดราม่า ฉันคือความรักและความรักไหลผ่านฉันอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันรักอย่างอิสระโดยไม่ยึดติดและไม่บีบคั้น ฉันยอมรับตัวเองและผู้อื่นในแบบที่เราเป็น ฉันรักโดยไม่คาดหวังการตอบแทน ฉันเลือกความรักที่มาจากความเติมเต็มไม่ใช่ความขาด ฉันปล่อยให้ความรักไหลไปตามจังหวะที่เหมาะสม ฉันไว้วางใจเส้นทางของความรักและจักรวาล ฉันไม่พยายามควบคุมหัวใจใครรวมถึงของตัวเองด้วย ฉันรักโดยไม่ละทิ้งคุณค่าในตัวฉัน ฉันให้ความรักโดยไม่ต้องแลกกับความเจ็บปวด ฉันอนุญาตให้ความรักเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกฝ่าย ฉันรักด้วยสติและความเข้าใจ ความเมตตา ฉันปล่อยอดีตที่เคยทำให้ฉันกลัวการรัก ฉันเปิดใจรับความรักในรูปแบบที่บริสุทธิ์ ฉันยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบด้วยหัวใจที่อ่อนโยน ฉันรักโดยไม่เร่งไม่รั้งและไม่ผลักไส ฉันเชื่อว่าความรักที่แท้จริงไม่ต้องฝืน ฉันให้พื้นที่การเติบโตของกันและกัน ฉันรักโดยไม่ต้องสูญเสียตัวตนของฉัน ฉันเลือกความสงบมากกว่าความดราม่า ฉันคือความรักและความรักไหลผ่านฉันอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันรักอย่างอิสระโดยไม่ยึดติดและไม่บีบคั้น ฉันยอมรับตัวเองและผู้อื่นในแบบที่เราเป็น ฉันรักโดยไม่คาดหวังการตอบแทน ฉันเลือกความรักที่มาจากความเติมเต็มไม่ใช่ความขาด ฉันปล่อยให้ความรักไหลไปตามจังหวะที่เหมาะสม ฉันไว้วางใจเส้นทางของความรักและจักรวาล ฉันไม่พยายามควบคุมหัวใจใครรวมถึงของตัวเองด้วย ฉันรักโดยไม่ละทิ้งคุณค่าในตัวฉัน ฉันให้ความรักโดยไม่ต้องแลกกับความเจ็บปวด ฉันอนุญาตให้ความรักเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกฝ่าย ฉันรักด้วยสติและความเข้าใจ ความเมตตา ฉันปล่อยอดีตที่เคยทำให้ฉันกลัวการรัก ฉันเปิดใจรับความรักในรูปแบบที่บริสุทธิ์ ฉันยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบด้วยหัวใจที่อ่อนโยน ฉันรักโดยไม่เร่งไม่รั้งและไม่ผลักไส ฉันเชื่อว่าความรักที่แท้จริงไม่ต้องฝืน ฉันให้พื้นที่การเติบโตของกันและกัน ฉันรักโดยไม่ต้องสูญเสียตัวตนของฉัน ฉันเลือกความสงบมากกว่าความดราม่า ฉันคือความรักและความรักไหลผ่านฉันอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันรักอย่างอิสระโดยไม่ยึดติดและไม่บีบคั้น ฉันยอมรับตัวเองและผู้อื่นในแบบที่เราเป็น ฉันรักโดยไม่คาดหวังการตอบแทน ฉันเลือกความรักที่มาจากความเติมเต็มไม่ใช่ความขาด ฉันปล่อยให้ความรักไหลไปตามจังหวะที่เหมาะสม ฉันไว้วางใจเส้นทางของความรักและจักรวาล ฉันไม่พยายามควบคุมหัวใจใครรวมถึงของตัวเองด้วย ฉันรักโดยไม่ละทิ้งคุณค่าในตัวฉัน ฉันให้ความรักโดยไม่ต้องแลกกับความเจ็บปวด ฉันอนุญาตให้ความรักเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกฝ่าย ฉันรักด้วยสติและความเข้าใจ ความเมตตา ฉันปล่อยอดีตที่เคยทำให้ฉันกลัวการรัก ฉันเปิดใจรับความรักในรูปแบบที่บริสุทธิ์ ฉันยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบด้วยหัวใจที่อ่อนโยน ฉันรักโดยไม่เร่งไม่รั้งและไม่ผลักไส ฉันเชื่อว่าความรักที่แท้จริงไม่ต้องฝืน ฉันให้พื้นที่การเติบโตของกันและกัน ฉันรักโดยไม่ต้องสูญเสียตัวตนของฉัน ฉันเลือกความสงบมากกว่าความดราม่า ฉันคือความรักและความรักไหลผ่านฉันอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันรักอย่างอิสระโดยไม่ยึดติดและไม่บีบคั้น ฉันยอมรับตัวเองและผู้อื่นในแบบที่เราเป็น ฉันรักโดยไม่คาดหวังการตอบแทน